นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Pajero Sport Elite Edition 2019 มาพร้อมชุดแต่งใหม่จากโรงงาน ประกอบด้วย สัญลักษณ์ Pajero Sport บนฝากระโปรงหน้า กระจังหน้าสีดำ ชุดแต่งใต้กันชนหน้า หลังสีดำ ราวหลังคาสีดำ สปอยเลอร์หลัง ปลายท่อไอเสียสแตนเลส และล้ออัลลอยสีดำขนาด 18 นิ้ว ขณะที่ตัวถังสีขาว มาพร้อมกับหลังคาสีดำ Jet Black Mica ภายในห้องโดยสาร มาพร้อมกับเบาะนั่ง หุ้มหนังสีน้ำตาลแบบ Horizontal Stripe วัสดุสะท้อนความร้อนจากแสงแดด ในกรณีจอดรถกลางแจ้ง แผงข้างประตูและกล่องเก็บของคอนโซลตรงกลาง ตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาล กันรอยขอบประตูสแตนเลสพร้อมไฟ LED พรมรองพื้นโดยสาร ซึ่งจะมีในรุ่น Elite Edition เท่านั้น ด้านระบบความปลอดภัยมาตรฐาน ถูกติดตั้งถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง FCM ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วคราว เมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรง UMS ระบบเตือนมุมอับสายตา BSW กล้องมองภาพรอบคัน และสัญญาณกะระยะ เป็นต้น เครื่องยนต์ของ Pajero Sport Elite Edition 2019 ไม่มีการเปลี่ยนแปลง โดยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 181 แรงม้า ที่ 3,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตร ที่ 2,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of No นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่